บูมหมูทะอินจัดเอาชฎาสวมหัวน้องหมาแต่งานนี้เจอดราม่าเดือดถูกถามหากาลเทศะ ก่อนอื่นเนี่ยมุกต้องขออนุญาตเล่าคร่าวๆนะคะว่าคุณบูมเนี่ยเป็นยังไงหลายๆคนไม่รู้จักค่ะคุณบูมเนี่ยเขาโด่งดังมาจากคลิปคลิปหนึ่งเหมือนในโลกโซเชียลมีการแชร์กันค่ะเธอไปกินหมูกระทะแล้วก็เหมือนมีอาการเมาอะไรสักอย่างเนี่ยเลยค่ะแล้วก็ได้ไปเอาน้องหมาที่ร้านหมูกระทะเนี่ยกลับมาที่บ้านหลังจากนั้นพอเอากลับมาเนี่ยคนก็เริ่มมีดราม่าแล้วว่าเอ้ยหมาใครหรือเปล่าเธอก็เลยไปถามค่ะเอากลับไปละเอาน้องหมูทะเนี่ยกลับไปที่ร้านแล้วก็ถามว่ามีใครเป็นเจ้าของอะไรหรือเปล่าหรืออะไรยังไงหรือเปล่าเนี่ยนะคะปรากฏว่าน้องหมูทะเนี่ยก็ไม่ได้มีเจ้าของเธอก็เลยเอากลับมาที่บ้านเพื่อมาเลี้ยงดูน้องหมูกระทะที่เป็นหมาจรที่อยู่แถวร้านหมูกระทะนั่นเองนะคะก็เลยมีการตั้งชื่อว่าน้องหมูทะนั่นเองค่ะนั่นก็คือที่มาที่ไปคร่าวๆของเธอนะคะซึ่งเธอเองเนี่ยก็มีกระแสมาอีกแล้วค่ะจากกระแสที่เรียกว่า MV ของเพลงลาลิซ่านะคะที่เป็นที่โด่งดังณขณะนี้เลยที่ลิซ่าได้มีการโซโล่เดี่ยวครั้งแรกนะคะก็คือน้องลิซ่าลลิสามโนบาลสมาชิกชาวไทยผู้ที่เป็นน้องเล็กของเกิร์ลกรุ๊ปวงแบ็คพิงค์เนี่ยค่ะเธอได้มี MV เป็นของตัวเองขึ้นมานะคะเมื่อค่าย YG Entertainment เนี่ยได้มีการปล่อยวิดีโอปล่อย MV ออกมาเพียงแค่1ชั่วโมงค่ะยอดวิวของเธอเนี่ยทะลุไปแล้ว10ล้านค่ะไม่ว่าจะเป็น costume เอ่ยท่าเต้นเอ่ยฉากเอ่ยเรียกได้ว่าดีสุดๆปังไม่ไหวเลยค่ะคุณผู้ชมตอนนี้เนี่ยทะลุไปน่าจะ70กว่าล้านแล้วนะคะหลังจากนี้ค่ะก็ทำให้ยังไงอะบุคคลต่างๆเอ่ยทั้งคนในวงการเอ่ยแล้วก็หลากหลายวงการมา cover การแต่งตัวไปตามหาชุดรัดเกล้ายอดอะไรใดๆมาแต่งตัวตามแบบสาวลิซ่านั่นเองนะเป็นจำนวนมากเลยค่ะ เรียกได้ว่า คุณบูมหมูกระทะเองเนี่ยเธอก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะที่อยากออกมา cover ตามศิลปินที่ชื่นชอบนั่นเองนะคุณบูมหมูทะหรือนายยุทธภูมิแก้วเข้มค่ะได้มีการแปลงโฉมตนเองพร้อมทั้งน้องหมาทั้ง4ตัวตามรอยของลิซ่า แต่งานนี้ค่ะดันเกิดดราม่าขึ้นมานะคะว่า เฮ้ยทำไมเนี่ยมันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมอะไรยังไงคือมีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นค่ะว่าไม่เหมาะสมนะทำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่ออกมาพูดว่าแค่ใส่กับคนก็ยังโอเคนะคะบางคนก็บอกว่าคนเราเนี่ยไม่ว่าจะรวยหรือจะจนเนี่ยโอเคนะแต่ถ้าใส่ให้กับน้องหมาน้องแมวเนี่ยแบบนี้ขอดูว่าไม่รู้จักกาลเทศะอย่าดราม่านะคะเพราะบางอย่างมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมนะคะว่าสมควรไหมที่จะทำแบบนี้รวมไปถึงบางคนก็บอกนะคะว่าคิดว่าชฎาเนี่ยเป็นของที่สูงนะแล้วก็มีครูอาจารย์บางครั้งเนี่ยก่อนใส่ก็ยังต้องมีพิธีบวงสรวงไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยเอามาสวมใส่เดินเล่นน่ะมันไม่ใช่ว่าใครจะเอามาใส่ก็ได้อะไรทำนองนี้นะคะ ทางด้านคุณบูมหมูทะก็ไม่ยอมนะคะเธอเนี่ย ยังไงล่ะเหมือนกับก็ไม่ยอมอ่ะเธอก็คิดว่าแบบเธอทำแบบมันผิดอะไรอ่ะอะไรประมาณนี้อ่ะเธอก็ได้ออกมาตอบกลับดราม่าต่างๆนะคะว่าชนฉลาดเนี่ยจะรู้ว่าภาพนี้เป็นภาพตัดต่อแต่คนตัดต่อเนี่ยดันเก่งเอามากๆซะด้วยสิเลยเนียนสุดๆแฮชแท็กไม่ดราม่านะคะนอกจากนี้ค่ะก็ยังมีผู้ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าคือลิซ่าเนี่ยเป็นคนที่รักหมารักแมวนะพวกบลิงเนี่ยเอารูปแมวลิซ่ามาทำก็ไม่เห็นมีใครจะเป็นดราม่าอะไรเลยเบื่อนะพวกที่วิ่งอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยมันเบื่อจริงๆเลยคือแบบนิดๆหน่อยๆก็มาเป็นประเด็นอะไรอย่างนี้นะคะอีกทั้งคุณบูมค่ะก็ยังได้ออกมาเคลียร์ดราม่าว่าแบบแต่งตัวตามลิซ่าใดๆอะไรอย่างนี้นะคะคุณบูมเนี่ยเขาได้มีการพูดค่ะว่าบูมเนี่ยอยากให้ดูที่เจตนาค่ะเพราะว่าบูมเนี่ยเลี้ยงเด็กๆมาแบบลูกบูมก็อยากให้ลูกเนี่ยสวยเหมือนไอดอลที่เราชอบบูมคิดว่าการที่บูมแต่งตัวให้หมาเนี่ยไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะเพจบูมเป็นเพจหมาแต่ถ้าบูมแต่งตัวให้ควายเนี่ยอันนั้นน่าจะแปลกมากกว่านะคะเธอก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความแบบนี้ผ่าน Instagram ของเธอนั่นเองอะค่ะถึงกระแสดราม่าในเรื่องนี้เนาะอย่างไรก็ตามค่ะมันก็อยู่ที่แต่ละบุคคลเนาะว่าจะมองถึงเรื่องนี้ยังไงค่ะและนี่ก็คือข่าวไว TNews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม